แม่นมึงเปรี้ยวเนาะอีจ่อย สูบ่ได้โชว์ในงาน ลองมาโชว์ในนี้ดูหะ
เรียบร้อย
เนาะ สบายดีท่านผู้ชม มาจากงานนะพี่น้องเอ้ย
มาจากงานผู้ชายแหละนี้เบิด
เนาะ หากะเห็น
หากะเห็น
มาเป็นเท่าใดงาน
ไป 10 งาน
โอ้ย บ่แม่น เอาขึ้นมาตั้งอยู่เทิงพี้
มันเป็น
มึงขอมารินให้กูกินติ
แม่น
กูสิให้สูเดินกันเวทีแคทวอล์กประชันกัน จัดไปค่ะหนู
ลูกอีหนู
เขาว่า เขาว่า โอ้ย ขอยย่าน โอ้ย ขอยย่านกะเทย
เลย
บ่ ตอนที่ชวนเขาไปอยู่ในกลุ่มนักฟรีไฟร์หลายๆ นะ เขาว่าในใดตะสู้
นะ นักฟรีไฟร์แล้ว
พวกกูบ่าวพายเฮือเด้
เขาก็ถอยใหญ่สิ
เขาถอยหนีจาก เขาย่านเขา
ยังจะเป็นตาต่ำคักเนาะ ซุมนั่นนะ บ่เห็น มองบ่เห็นของดี
เขาว่าบ้านใดกัน
กี้ตอนเป็นกะเทยใหม่ๆ พี่น้องย่างอันนี้
บัดเดี๋ยวนี้เด้
<laughs>
เหยียบใส่หมา หมางัก
มันหน้ามันโหนก เออ กูขึ้นซะก่อนสาดนะ
ที่บอกว่าเจ็บใส่เจ็บกูแล้วก็หมางักเลย
ว่าตอนเป็นใหม่ๆ ย่างบ่ได้เป็นไอ้แม่
เออ กูก่อน
ออกนอก
ปิดประตูจ่อย
เออ เฮ็ดนะย่าง
โอเค โอ้ย อีเหน่า มึงเปิดปิดบ่อยมาเข้ามา
เออ ปัดชุบมายังบ่อยมาเขา เออ เออ บ่อยมา
ซื้อถอดโซ่มึงถอดเสื้อสุนะทางในหั้นนะ สุเป็นในใดของมื้อนี้นะ หึ
คือบ่จูบบ่เจ้าว่า
เพราะว่าสิซักเป็นข้างว่าหาซักทั้งตัดอุ้ย
โอ้ย บ่ใส่
วางกระเป๋ามึงก่อนแล้วก็โซ่มึงดูสูทสุนะแต่ละสูท สูทสุนะมันเด่นส่ำใดเดี๋ยวนี้นะ มันเลิศส่ำใด
ซื้อไปอีกจักชุด
สูสิไปหาในไสบัดนี้สูทนี้นะ
ต้องหาอีกสิ
โอ้ สูทพวกมันจัดไป อีเอื้อยอีอ้าย โอ้ย ตอนนี้นักร้องสาวเฮา สาวสุปนีกำลังลาบปลาสู่กินอยู่พี่น้องทางใน ทางนอกนี่บ่แม่นลาบปลาเด้ กำลังสับ กำลังสับต้นกล้วยอยู่
แกะออกเสีย
อีอ้าย เบิ่งดูสูทมึงนะ
มันเห็นกันเลย
ฮะ คนละสูทกันติ แกะออกดู
มันสีเดียวกันได้ มันได้อันเดียว
เอาแน่นอนติ
มันอันเดียว อันนี้มันชื่อ
อ่ะ มึงคือมีนม
มันชื่อสองแบบนะ ไม่ได้ มันชื่อสองแบบนะ
สุดนี่ติมื้อนี้นะมึงใส่ไปนะ
แม่น
โอ้ย ว่าสิไปโชว์อยู่งานพี่น้อง ลูกยืนเขิน ว่าสิไปโชว์อยู่งานให้ผู้ชายเบิ่งกะคัก บ่ได้จังว่า ผู้ชายก็แตกวุ่นเลย
ครับ คือมันน้อย เออ เออ เป็นอย่างโซ่
สุปานีเอ้ย สงสัยต้องมีเพลงเกิดขึ้นแล้วแหละ
เอ้ย
<laughs> ทนบ่ไหวเลยทางนี้นะ แกะถอดผ้าถอดผ่อนแล้ว อ้าว
อุตส่าห์ใส่เสื้อว่าสิไปยั่วผู้ชาย อันผู้ชายบรรดาจะเป็นผู้ชายโง่อะลี
<laughs> แม่นมันเป็นตากินเลยเนาะผู้ชายเนาะ เสียอารมณ์
อีเพื่อนมา มาสิสอนเดินแบบมา
สอนมัน
ยืน
หาเวลา หากินลาบปลา เดินมาค่ะ
โอ้ย มันก็บ่ได้
คือแหละ
อันจะสี่เมตรมันก็
เออ
เอาไม้เดินมา
เอาไม้ยังบ่ถึงจังหวะ
สุด เลิศค่ะ
ย่างปกติ มึงน่ะ มึงย่างปกติ มึงย่างแนวใด มึงก็ย่างแนวนั้นเด้
แอวมันแข็งบ่หรือจังใด ก็ยังว่าแอวมันอ่อน
เกี่ยว มึงย่างปกติดู ย่างลงไป ย่างปกติดู
นะ แอวมันกระดึกแกจอดกันนั่นน่ะ
ส่วนมึงเดินมา เออ สอนย่างซะก่อน
เออ เอามึงซ้อม มึงซ้อมอีร้อยนั่น อีจอย
เออ มึงซ้อมกู
เออ ซ้อมอีร้อยย่างบ่ได้ มันพาได้
สุดแต่ละ
มันบ่ซ้อมแต่ละ มันปิ่นไปทางใหม่ ซ้อม
ย่างมาดู
ย่างดู อันนั้นมันได้ไปเกิด
เวทีแคทวอล์ก คือบ้านสุปานีนั่นเอง โอ้ย ลูกข่อย มาพี่ลูก มาพี่ มาพี่เร็ว
มาเบิ่งนางงามย่าง
ๆ มา มาหาข่อยนี่ อีเอื้อยไปอุ้มลูกกูออกมาเนี่ย อุ้มมาโลด
โอ้ย ไผก็ย่านตัวนู้น
อ่ะ ลองเบิ่ง มาพี่ลูกหลา
เห็นมีสั่นย่างไม่เจอย่างธรรมดาแบบธรรมดาเนี่ย อันนี้คือย่างธรรมดาเลยครับพี่น้อง
มื้อนี้เฮาอยู่ไสนะ บ้านคันธาจารย์พี่น้องเอ้ย
อันนี้คือย่างธรรมดา
มาจากบ้านด่าน
เดินแบบเป็นแบบอีกคนหนึ่ง
มาไปกินนมเนยแล้ว
อีจอยนะ หลังมันโคตร เบิ่งดีกว่า
นั่นแหละ จะได้มันเป็นแอวกระดึกกระดึก มันเป็นแอวแข็ง
เด้งอกอย่างเดียวอีอ้ายลูก
นี่ลูกอีร้อย
อ่ะ มึงคือมีนมบ่อีอ้ายมื้อนี้
อ้าว มันใส่เสื้อมีนมมาเนาะ
บ่ <laughs> อ่ะ ลองเด้งสักคำมึงดูหา นมมันสิใหญ่ บ่เห็น อยู่ไกลโพด เออ มุมนี่แหละ เออ มุม ลองเด้งสักการ นมมันสิใหญ่กว่ากัน โอ้ย มึงสู้อีอ้ายบ่ได้ดอกอีเอื้อยเอ้ย
อันหนูไม่มีหัวนมไง ก็หนูไม่ได้ใส่
บ่ มันเป็นนม
เสื้อมันน่ะสิมีอยู่
มา มา มา
เสื้อมันสิมีอยู่หลายตัวนะ
พี่น้องสังเกตต่างแต่ละอี
ขอบคุณ อ๋อ มึงอย่าดื้อคนเจ็บ
เออ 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 จะล้มแขน
เอ้ย เขียวแขน เขียวแขน มันยกแขน แขน
โอ้ย โอ้ กูเมื่อยเด้
เวลาเนี่ยมันก็สิตั้งอยู่บ้าง ตั้งอวยกันเนี่ย
แต่ว่าเขาใช้เก่งตัวนี้ไป
ตัวนี้ปะ ใส่ตัวนี้ไป หาซื้อใหม่อีกก่อน
สุปานี สุปานี ไว้ถ่าสุปานีก่อนแป๊บนึง นี่นักร้องสาวเขากำลังทำกับข้าวอยู่พี่น้องจ้า คนทุกคนเอา
ลองมาเจอ
อันสิมาซ้อมลมพัดตึง เพราะว่าเอฟซีเพิ่นขอมาหลายมื้อนั้นเด้
ลาบปลาอยู่ให้มันร้องเพลงลมพัดตึง
แม่น อารมณ์พัดตึงโลด
ไปเปลี่ยนแม่ในลูก มาโคกไว้ บ่อย่ามันตายเล็กน้ำ เอาน้ำใส่
เออ แม่น
เอาเลยป่ะ
อีกจ้า เอาท่าได้จ้า
พร้อมยังจอย ป้าเสือนะ
ป้าลองสดเลย
แม่น
เพราะว่าไฟดับ
ลมโลด อันนั้นพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งพี่น้องจ้า
ลมพัดตึง ตึง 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 ตึง
จอย ดนตรีมันบ่มา
เอาอันนี้ อันนี้ไม่อยู่ใกล้ๆ น้ำอะไรก็อยู่ทางหลัง
อ๋อ จอย เออ หันหน้าหากันสู้นะสองคน
ลมพัดตึง ตึง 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 ตึง
มันบ่ได้จังหวะดนตรี
เนาะ คันมีดนตรีมันจะขึ้นกว่านี้นะ
ดนตรีไม่ใช่ มันบ่เข้ากัน
มันก็บ่จักหลักอยู่เนาะ มันก็บ่
โอ้ย ลมพัดตึง ตึง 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 กำภูกระดึงเขตเมืองเลย ยังจำคำที่ไผเอ่ย ว่าบ่เคยสิคิดลืมกัน ยกมือขึ้นบายบาย ตอนที่อ้ายสิกลับขอนแก่น ยังคิดแต่หน้าแฟน ขอนแก่น
หือ บักใหญ่หนึ่งบ่
ลมพัดตอง ใบตองใจน้องไหวสั่น ยังคิดถึงคำมั่น ว่าอ้ายนั้นจะย้อนคืนหลัง ดึกดื่นยังตื่นภาวะ
บ่แล้วดอกลาบปลาน่ะมื้อนี้
หัวใจว่าแทบเป็นบ้าคลั่ง
อ้าว
หนาวกายละน้องพอประทัง แต่หนาวความหลังมันฝังหัวใจ
บ่มีผู้ลูด บ่มีผู้ชายให้ลูด
เอาน้อยหนึ่ง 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 อันมื้อนั้นจั่งเอาเต็ม
แม่นพี่น้องเอ้ย
จะไปให้อีเพื่อนสาวหัดเด้งซะก่อน
แม่น
อันนี้ลองอันชุดใหม่
แดนเซอร์เฮา
ลองแดนเซอร์
แม่น
ชุดใหม่
จ้า ว่าสิไปหาผู้ชายเป็นก้า
มื้อนี้แหละ
นี่แหละ สูตรนี้แล้ว ทุกนางสิ สู ถึงแม่นสูใส่สุดนี่เข้าไปเขาก็ย้านสูอยู่ดี
แม่น แฮงสิย้านกว่าเด้อ
เขาแฮงก็ย้านสู คันสูใส่สุดนี่เข้าไปในมื้อนี้นะ
เขาสิปบแฮง
ขนาดใส่ชุดในเขายังย้าน
แม่ ชุดนี้
แอวลั่นปัด
ลั่นปัดลั่นปัด
เอาไป
แอวลั่นปัดลั่นปัด
โอ๊ย บ่เอา บ่เอา
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันสิติด
บ่ติดดอกน้อยหนึ่ง
มาเลย มาเลย มาเลย
ป้าเมียสองก็ยังบ่ได้ติด เขาลอง ลองน้อยหนึ่ง
เดี๋ยวเขาไปวุ้นเขาจะเธอ
การหาผู้ดี
เสียดายนะสู เสียดาย ไฟมาแล้ว
ไฟมา
เสียดายอ่ะ
ก็เปิดใส่
ผมไม่เห็นกระต่าย
เปิดใส่
เสียดายที่แบบมันบ่ได้ใส่สุดนี่อยู่ในงาน
แม่น
ผู้ชายก็ย้าน ก็ย้านโพดย้านโพ จะแม่นซ่า จักผู้ใดสิไปสั่วเพิ่นกิน พี่ลูกพี่โบ กระเทยอันโห กระเทยย่างเข้าไป กลุ่มได้แตกวึ่นปานว่า
ผมนี่ สีผมนี่งาม
แม่น
มันเข้าหน้ากับ มันเข้ากับหน้ามันแล้ว
เนาะ
เออ
เข้ากับหน้า บัดนี้ค่ำมาเป็นแห่งงาม
แม่น
มันเป็นราศีมันได้
สุดท้ายอยู่บ้านได้ฉัน
สีค่ำๆแบบนี้แห่งงาม
เออ
แต่อีนี่ต้องสีอื่น
สีเป็นสีทองหรือว่า
ต้องไปเฮ็ดอีกเนาะ ไปเฮ็ด
สีทอง
ไปเฮ็ดสีทองคือเก่า
เออ
โอ้ ย้อมจักสิว่าได้ได้
สีนี่มันงาม
สีคันสีเลิศๆ แล้วมันบ่
สีนี่มันธรรมดา
โอเคพี่น้อง ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
หอมปากหอมคอ
จะได้กินข้าวกับลาบปลา
จ้า สบายดี